ไปครับลง หนองตม
ที่นี่สถานีหนองตม ที่นี่สถานีหนองตม ผู้โดยสารต้องการลงสถานีหนองตม โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านก่อนลง
สวัสดีครับ มิตรรักแฟนรถไฟทุกๆท่านทุกๆกลุ่มพบกับฉันอีกเช่นเคยกับคนยุค 80 บุญโชค มานะศิริ ตอนนี้เราก็มาถึงที่หนองตมแล้วเป็นวันที่ วันอังคารที่ 12 ธันวาคม 2566 ครับ กับขบวนด่วนที่ 51 เราก็มาส่งขบวนที่ 51 กันครับ นี่ครับขบวนด่วนที่ 51 ที่ฉันอาศัยมาด้วย หมาเห่ากันใหญ่เลย มันคงจะไม่เคยเห็น